นี่คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมันเป็นเกมสำคัญอย่างยิ่ง เป็นโปรแกรมที่สวยงามตามธรรมชาติ และเราจะเล่นเต็มที่พร้อมกลับออกมาด้วยชัยชนะ ฟังนะความจริงที่ว่าผมยังไม่เคยเอาชนะพวกเขาได้นั้น กับสถิติไร้ชัย 8 เกมติด มันคือสถิติที่น่าผิดหวังแบบสุดๆ แต่ด้วยความเคารพ เราไม่สนใจตัวเลขในอดีต และเราต้องการโฟกัสแค่เกมตรงหน้าเท่านั้น นี่คือบทสัมภาษณ์ของเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังจอมแกร่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนเกมที่จะพบกับเรอัลมาดริดในคืนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจสุดๆ แม้ว่าจะเอาชนะคู่แข่งมาได้ตลอด แต่ก็ไม่ได้มีเกมที่เหนือกว่าคู่แข่งมากมายขนาดนั้น จุดเด่นคือความเฉียบคม และมักจะได้ประตูสำคัญเสมอ ขณะที่มาดริดฟอร์มตกลงไป แต่ตอนนี้พวกเขาก็กำลังกลับมาเล่นได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง หงส์แดงได้ข่าวดีเมื่อ Trent Alexander-Arnold ผ่านความฟิต พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกหลักในการลงสนาม แต่ยังขาดลีซงเบเกอร์ เดียโกโชตา และก็เฟเดริโกเคียซ่าตามเดิม ส่วนการจัดทัพนั้นคาดว่าอาจจะพักแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็ส่งคอสตาซิมิกาสลงเล่นแทน รวมถึงอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และลุยดิอาสที่ได้พักในเกมก่อน ด้านราชันชุดขาวของคาร์โลอันเชลติ เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ โอเลเลียงซูเอมานี โรดิโก ดาวิดอาราบา ดานิคาบาคาว และเอเดเมริเตาทำให้การจัดทัพนั้นคาดว่าจะใช้บราอิมดิอาสกับอาดากือแลและจูดเบลลิงแฮมคอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างคิริยันเอ็มปาเบ้ทำให้เกมนี้อาจจะไม่ได้เหนือกว่าเจ้าถิ่น น่าจะมาเน้นเกมรับแบบรัดกุม โอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้า แต่ถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองลิเวอร์พูลมีลุ้นถึงชนะได้ในเกมนี้